สวัสดีทุกคนพี่เทพรถซิ่งทำกิน งงกันไหมอันนี้คือ20ทำใหม่หมด นะทีเดียวไม่ได้ล้างเพราะว่า พี่เก็บไว้นานเห็นไหมเสื้อสูบ เปลี่ยนใหม่ นะคือเปลี่ยนใหม่หมดอะง่ายๆทุกอย่างเลยอะลูกปืนเอยก็เปลี่ยน นะ ผ้าปั๊มเป็นผ้าปั๊มเก่าพี่เอามาใส่ลองดู ว่าคลัตช์ไม่ได้เปลี่ยน ง่ายๆว่าทำใหม่หมดอะ ง่ายๆลูกปืนปลายก้านหลุดแตก ข้อลูกปืนข้อเหวี่ยงลูกปืนข้อเหวี่ยงก็ แตกนะไม่ได้แตกหลวมหลวมมากซีลก็ หลุด คือหลวม นะเปลี่ยน กองก็เปลี่ยนกองของมันเละพี่ก็เปลี่ยนกองเอาของเครื่องนั้นมาใส่เครื่องนี้ ฮานูนพี่ทำเดิม นะ ลองมาสตาร์ทดูว่าติดง่ายไหม พี่นั่ง นี่ขาดอีก2อย่างเพราะว่าสายคันเร่งกับแฮนด์แต่ง นะ โน่น41นู้นก็เดิมๆแล้วนะ เดิมๆฝากนี่แหละพี่เทพรถซิ่งทำกินไปละสวัสดีครับทุกคน